สวัสดีค่ะ ชื่อสรณ์ฉัตร ไกรนรานะคะ หรือพี่อ้อมค่ะ แรกเริ่มเดิมทีจริงๆอะที่ทำคืองานบอลลูน เทศกาลบอลลูนนานาชาติประเทศไทยที่เชียงใหม่นะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นจริงๆอะสมัยพี่ทำงานโรงแรมอยู่ พี่ก็ทำงาน King Cup Elephant Polo ซึ่งเราก็อยู่ในเรื่องของของของงานอีเวนต์งาน festival อะไรพวกนี้มาพอสมควรแล้ว ทีนี้แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกันพอเรามาทำจริงเนี่ย พอเราบอกว่าบอลลูนเนี่ยบอลลูนโดยโดยโดยเนื้อหาของมันเลยมันอยู่ได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ทำอีกงานนึงเรียกว่าเชียงใหม่เฟส อันนั้นจะเป็น Music Art and Culture เลย แล้วก็ทำสี่ปีติดต่อกันในช่วงของก่อนสงกรานต์ อย่างที่พี่อ้อมบอกว่าการที่เราจะบอกว่าเราเป็น Art Dealer เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อยู่ๆจะลุกขึ้นมานั่งพูดว่าฉันเป็น Art Dealer เนี่ยใช่ไหมคะถ้าเราถ้าเราไม่สามารถเอ่อเอ่อ สนับสนุนหรือว่าส่งเสริมศิลปินได้เพราะพี่บอกว่าอย่างศิลปินที่มาทำงานกับพี่เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย เอ่ออยู่จะมี exhibition เนี่ยกับ festival เนี่ยหนึ่งครั้งอย่างน้อยนะคะ แล้วก็ที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าที่เป็น vernissage หรือ pop up เนี่ยนะตามที่ต่างๆอีกอย่างน้อยอีกหนึ่งครั้ง หรือว่าแล้วแต่ partner ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างการทำ festival เนี่ยจะช่วยได้ไหมช่วยได้มาก เพราะว่าพี่ทำทำข่าวออกไปแบบเยอะมากนะคะ เราก็จะนำเสนอศิลปินที่ที่ที่ทำงานกับเรา สมมติว่าถ้าเราไปจัดแค่ gallery ใด gallery หนึ่งก็จะมีกลุ่มผู้ชมแค่ไม่กี่ไม่ไม่กี่ร้อยคนต้องพูดอย่างนี้ แต่ถ้าทำกับเราเนี่ยในแง่ของ festival เนี่ยเราทำออกไป worldwide มันไม่ใช่อยู่แค่ในประเทศไทย อย่างที่บอกทุกวันนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้การทำ พี อาร์ หรือ engagement นี่เราทำได้เราทำได้ worldwide อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือคือมันก็เปิดช่องทางในเรื่องของการที่จะขายงานให้กับศิลปินได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ด้วยด้วยหน้างานเองจริงๆเนี่ยเราพูดว่าถ้ามันไม่มีโควิดเนี่ยที่เราตั้งเอาไว้อยู่แล้วว่าถ้างาน สาม วันเนี่ยเราอยากจะ gather คนให้ได้ไปจนถึงหลักหมื่นในอนาคตนะคะ ซึ่งอีกอันหนึ่งที่เราบอกว่าเอ่ออันนี้ก็เป็นเป็นเป็นการทำงานร่วมกันกับ ที เซ เนี่ยพี่ตั้งเอาไว้อยู่แล้วว่า ภายใน สาม ปีเนี่ยเราอยากจะให้มันมี International Art Fair ที่ phuket โดยใช้ phuket เป็น Creative City Hub เพราะฉะนั้นเนี่ย อีกอย่างหนึ่งตัวพี่อ้อมเองเนี่ยพี่อ้อมทำงานกับกับกับต่างชาติมาเยอะมากกับศิลปินหลายสาขาไม่ใช่แค่เอ่อเอ่อเฉพาะดนตรี สิ่งหนึ่งที่พี่เอ่อตั้งใจเอาไว้ก็คือว่า อยากให้ศิลปินไทยเนี่ยมีโอกาสได้ทำงานกับต่างชาติ เพราะว่ามุมมองอะไรมันจะเขาจะได้เปิดมุมมองใหม่ๆ ถ้าคนคนเราเนี่ยถ้าถ้าเปิดใจใช่ไหมคะบางทีการทำงานอยู่แต่ในโซนนิ่งของตัวเองเนี่ยเราจะนึกไม่ออก ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพูดถึงแต่ศิลปินใช่ไหมคะเราจะพูดกันแต่ถึงศิลปิน แต่เราไม่ได้พูดกันถึงบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง จริง ๆ บุคคลที่อยู่เบื้องหลังนี่ก็สำคัญมากนะคะ curator เนี่ยจริงๆ curator ก็สำคัญมากเหมือนกัน คืออย่างถามพี่ว่าไม่ได้จบศิลปะ แต่สิ่งหนึ่งที่มุมมองเราอะฉันรู้ว่าสิ่งนี้สวยสิ่งนี้งาม แต่ถามว่าพี่ก็มีที่ปรึกษาของพี่ พี่มี silent curator ซึ่งจริงๆเนี่ยงาน curator พี่ว่าสำคัญอันอันนี้อันที่หนึ่งแล้วนะคะ แต่พี่ไม่แน่ใจว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีสอนเรื่องการให้เป็น curator หรือเปล่า อีกหนึ่งอาชีพนะคะผู้จัดการศิลปินในเรื่องของงานศิลปะก็สำคัญ Gallery Manager พี่ยังหาไม่ได้เลย เพราะว่าการที่จะมาเป็น Gallery Manager อ่ะมันไม่ใช่แค่คนขายงาน มันต้องรู้แม้แต่กระทั่งเเรื่องศิลปะ แล้วต้องรู้ว่าการที่จะแบบคุยกับลูกค้าอย่างไร อันนี้ก็สำคัญคำว่า Festival Owner ทุกคนก็มันคืออะไรอะทุกคนจะรู้จักแต่ Event Organizer นึกออกไหมคะ คือคือรู้จักแต่คนทำ Event เอ่อทีนี้คำว่า definition ของพี่ใน Festival Owner เนี่ย อย่างที่บอกว่าที่เราทำงานกับ ที เซ เนี่ย ที เซ ก็พยายามที่จะนำร่องในเรื่องของของของการทำงานตรงนี้คำว่า Festival Owner เนี่ย อย่างที่บอกมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างพวกเราทำงานกันมาเราก็รู้ว่าการจะทำงานแต่ละชิ้นเนี่ย คือคือเราต้องหาเงิน funding เองไง เราต้องหาเงินมา support มามามาทำงานเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อยู่ๆลุกขึ้นมาบอกว่าเป็น Festival Owner เนี่ยไม่ไม่ง่ายเลย คือเราไปดูงานด้วยกันที่ที่เมลเบิร์นเมื่อ สองพันสิบเจ็ด ก็คุยกันเลย ไปครั้งนั้นนะประชุมกันแบบบ้าเลือดมาก ไปเจอ Festival Owner ไปเจอหน่วยงานภาครัฐหรือใดๆก็ตาม เขาบอกว่าการจะทำ Festival ประสบความสำเร็จที่ได้กำไรเนี่ยอย่างน้อย สิบ ปี พี่ก็มานับเออฉันทำมาตั้งแต่บอลลูนแล้วแต่จริงๆ พี่ก็เกินเลยนะในในในที่พี่ทำงานมา สิบ กว่าปีเนี่ยก็เป็นหลักร้อยล้านนะไม่น่าเชื่อมองกลับไปนี่ฉันในในรอบ สิบ กว่าปีเนี่ยฉัน funding มาในการทำตรงนี้ได้เป็นร้อยล้านเชียวเหรอพี่ก็ยังตกใจตัวเองนะไม่งั้นนะถ้าถ้าไม่มองย้อนกลับไปตรงนั้นนะก็ไม่กล้ามาทำตรงนี้อย่างที่บอกว่าสิ่งที่พี่เห็นศักยภาพของศิลปินเรา แต่ว่าการนำเสนอเนี่ยค่อนข้างยาก และอีกอย่างหนึ่งศิลปินก็บางทีคือคนไทยอ่ะคนเอเชียต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า จะมาบอกว่าตัวเองเก่งอ่ะไม่กล้า ด้วยความที่เป็นวัฒนธรรมของเราความอ่อนน้อมถ่อมตน จะมาบอกว่าฉันเก่งเนี่ยไม่กล้าในขณะที่ฝรั่งอ่ะอย่างที่พี่บอกมีเรื่องอยู่นิดเดียวเขา present ซะแบบจนเราแบบโอ้ทำได้ขนาดนั้นจริงเหรอซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยพอพี่เห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่พี่อยากทำมากที่สุดก็คือเป็นตัวแทนหาผู้อุปถัมภ์ให้ศิลปินคำว่าหาผู้อุปถัมภ์คือหาผู้ซื้อให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีความเข้าใจในในการทำงานตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าการที่จะทำโปรไฟล์ให้ศิลปินแต่ละคนเนี่ยหนึ่งศิลปินแต่ละคนเนี่ยรูปงานอาจจะมีแต่รูปศิลปินนี่หาหายากมาก เพราะฉะนั้นพี่การที่พี่ทำโปรไฟล์ให้ตรงนี้เนี่ยต้องถ่ายทั้งรูป portrait ของศิลปิน ถ่ายรูปงานของศิลปินทำโปรไฟล์เป็นภาษาอังกฤษ เรื่อง storytelling สำคัญมากเหมือนอย่างที่ถามพี่ว่าพี่บางที เราลงไปทำงาน กับกับชุมชนแล้วไปทำงานกับศิลปินแล้วเนี่ยบางทีเราก็ไม่มีเก็บภาพวิดีโอนี่คือข้อข้อข้อด้อยของเราอีกเหมือนกัน ศิลปินพี่อ้อมอยู่ทั่วประเทศตั้งแต่เชียงรายจนถึงปัตตานีสิ่งที่น่าเศร้าสำหรับภาคใต้เนี่ยคืองาน skill ในเรื่องของงานหัตถกรรมก็หายากมากเพราะความที่ที่คนใต้เนี่ยเขาร่ำรวยในเรื่องของสวนยางสวนปาล์มเรื่องเหมืองแร่มาก่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาจะทิ้ง skill เรื่อง craft ไปเยอะมากกว่าที่ จะหาได้เนี่ยก็ไม่ง่ายซึ่ง อย่างที่เกิด gallery The Living Art Gallery นี่ก็เหมือนกันก็เป็นความโชคดีว่าณวันหนึ่งที่พี่มาคุยกับเจ้าของโครงการเนี่ยนะคะ คือเขาเนี่ยเป็นต่างชาติแล้วเขาก็มีความคิดนี้อยู่แล้วว่าเขาอยากจะทำสิ่งนี้ขึ้นมาแต่ด้วยความที่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่บอกกว่าจะสั่งสมประสบการณ์ connection กับศิลปินมาแต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยพอเกิดโควิดปุ๊บเขาก็เลยเสนอพื้นที่gallery ถาวรให้พี่ห้าร้อยตารางเมตรซึ่งก็ไม่ใช่น้อยในการลงทุนตรงนี้เลยได้มี gallery ถาวรซึ่งพี่ว่าก็เป็นเรื่องดี นะคะอยากขอฝากไว้นิดนึงเมื่อกี้อย่างที่เราพูดว่าเรื่องการศึกษา จริงๆแล้วอ่ะตอนแรกตอนที่เรา display จัดงานที่อยู่ใน gallery อันนี้นะคะจริงๆอ่ะเราขายหมดทุกชิ้นแต่ว่าพอเราไม่ติดราคาไม่ติดอะไรปุ๊บเนี่ย คนก็จะคิดว่ามันเป็นแค่งานโชว์ก็เลยก็เลยกำลังปรับอยู่ว่าอ่ะเรามาติดราคาแต่จริงๆแล้วพอเรามองลึกเข้าไปอ่ะนะคะคนไทยเราอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้รับการปลูกฝังในเรื่องของของของการเข้าใจงานศิลปะตั้งแต่เด็ก รุ่นนี้อาจจะมีบ้างแล้วนะคะคือเหมือนอย่างรุ่นพี่อ้อมเนี่ยเราไม่ได้รุ่นเด็กๆรุ่นเราเนี่ยไม่ได้สอนให้ไปเข้า museum ไม่ได้ไปสอนให้เข้า gallery สิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะฝากเรื่องการศึกษานะคะพี่อยากให้ทุกคนอ่ะ อยากให้มาเยี่ยมชมจริงๆแล้วนะคือตรงนี้เปิดเปิดกว้างมากคือจริงๆเนี่ยเด็กหรือผู้ที่สนใจในเรื่องของงานศิลปะทั้งหลายแหละเนี่ยพี่ พี่อยากให้มาเป็นกลุ่มเป็นคณะด้วยซ้ำไปเราเรามีความรู้สึกว่า เราอยากให้ให้คนไทยหรือเด็กไทยเนี่ย เข้ามาแล้วไม่ได้รู้สึกว่าตัวเอง ไม่มีความรู้เรื่องศิลปะเข้ามาแล้วมองดูไม่รู้เรื่องศิลปะพี่อย่างที่พี่บอกศิลปะมันคือความงาม ครั้งแรกที่คุณเห็นอะไรอะแล้วมันสวยอะครั้งนั้นแหละสิ่งนั้นแหละสวยสิ่งนั้นแหละใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเออจริงๆอ่ะพี่ก็ก็ตอนที่พี่เปิด launch ตัวนี้ไปเนี่ยพี่ก็บอกแล้วว่าอยากให้หน่วยงานเอ่อภาครัฐหรือการศึกษาเนี่ยให้อยากให้นำมาชมเป็นกลุ่มเลยแล้วก็ทำนัดมาก็ได้เรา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 ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นคือคือเข้ามาชมได้ตลอดเวลาและอย่างที่บอกคืออยากให้มานั่งทำงานหรืออะไรก็ได้ที่แบบเกิดแรงบันดาลใจ ในการที่จะเข้ามาใน gallery ที่นี่นะคะว่าเออเรามานั่งทำงานเราเห็นงานสวยงานงามแล้วแล้วมานั่งสเก็ตภาพต่อไปในอนาคตพี่จะทำ corner เอาไว้ให้คือตอนนี้ gallery พี่มันก็ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเพราะว่าความตั้งใจจริงๆอ่ะอยากจะมี corner ที่มีหนังสือดีๆมีอะไรให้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 คนเข้ามาอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝากไว้นิดนึง